สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับแล้ววันนี้เรามีในเกมที่มีชื่อว่า Wild West Gold Blazing Bounty กลับมาแก้ครับหลังๆมาเราโดนกันมันอย่างเดียวเลยแต่วันนี้ผมคิดว่าทุนผมเนี่ยน่าจะไหวกับมันอยู่ นะครับ ก็ปั้นขึ้นมาจากประมาณ ห้าหกร้อย เค นะครับขึ้นมาขนาดนี้ได้ก็วันนี้ก็ ทำใจไว้นิดนึงนะมันก็ค่อนข้างจะโดนนะหลังๆมาก่อนจะเริ่มเกมครับ ประชาสัมพันธ์อีกครั้งระวังช่องปลอมกันด้วยอันนี้คือช่องปลอมนะคุณผู้ชมนะ ผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงละ มันไม่ยอมแบนช่องปลอมแต่มันแบนช่องจริงนะไอเวรระยำ YouTube เนี่ยนะ ก็ อ่ะช่างมัน เราลงแต่ใน X เราแจกกันใน X นะคุณผู้ชมนะติดตามกันใน X ด้วยนะครับ ไปหมายเลข ห้าร้อย เค รู้กันอยู่แล้วเนาะเราซื้อฟีเจอร์ซูเปอร์ไปเลยมันก็จะมีคูณสิบขึ้นไปเลยสิบ สิบห้า ยี่สิบห้านะครับ มันคล้ายๆเกมบ้านหมา The Dog House มัดด้วยคิวอ่ะคุณผู้ชมก็คือ วายต้องอยู่เกาะกลุ่มกันไว้จะเยอะจะมากมึงอุ๊ย สวยนะเนี่ย สวยนะเนี่ยแต่ยังไม่ได้เกาะกลุ่มกันขนาดนั้นต้องชิดกว่านี้ต้องมีมาอีกครับต้องมีมาอีกคือยี่สิบห้ามาว่ะ ยี่สิบห้าแม่งมาว่ะ ยี่สิบห้านี่คือเยอะมากเลยนะ โอ้ เห็นเลยว่าไปซ้อนที่เดิมเมื่อกี้เนี่ย ทำทำไมวะ ขาดทุนไปนิดนิดเดียวนะขาดทุนนิดเดียวถือว่าโอเคเดี๋ยวนะมันยังมันมันยังไม่ได้กลุ่มกันเดียวกันแล้วก็มันยังน้อยอยู่สี่ตัวถือว่าน้อย ถ้าได้ตัวนี้ก็คือโคตรแพงนะครับลุงกำนัน แพงจริงๆอ่ะต่อมาที่สอง ราคาเดิม ไปฮะ เรื่องหลังๆมาผมรู้สึกว่าวายมันมายาก ยังไงก็ไม่รู้อะ มาท้ายๆ หมุนจะหมดแล้วค่อยมาอะไรประมาณเนี้ยคุณผู้ชม เนี่ยเห็นปะ แล้วก็อยู่ห่างกันคนละโยชน์เลยอย่างเงี้ยคือ ไม่ทันนะครับ อ่าเห็นปะ ก็ชอบมาช่วงท้ายอย่างเงี้ยต่อให้เป็นคูณสิบมันก็ยังโอเคถ้ามันอยู่ติดกัน เริ่มโดนละเริ่มโดนขาดเลยเห็นปะ สดิวดิวเลยเอาเลยละกัน เดี๋ยวไม่ได้เล่นครับไป หนึ่งจุดห้า ให้มันรู้กันไป ปึ๊บ ยัง หนึ่งตัวคูณสิบอยู่ขวามือ ตรงไม่ไม่ได้เลยว่ะ โอ้โห อยู่ห่างกันอย่างนี้เลย แล้วมันไม่ยอมมาครับวาย โอ้ ต่อเลยไม่มีอะไรเสียละ เฮ้ยเกมนี้แม่งปลุกไม่ตื่นจริงๆว่ะ ปลุกไม่ตื่นจริงคุณดู เกิดอะไรขึ้นคือเมื่อก่อนมันดีมาก ไม่ไม่นานมานี้มันดีมากนะฮะ โอ้โห ก็เล่นไม่ให้วายอย่างเงี้ย จะเอาอะไรไปสู้อ่ะ อ่ะละแวกเดียวกันอยู่แต่ก็ยัง ไม่ดีครับ นอกจากจะเป็นตัวแพงมาเท่านั้นครับ ก็ไม่น่าทัน โอ้โห โอ้โหมาว่ะตัวแพงรอดไป คือมาอย่างนี้ได้แต่ไม่ยอมมาเร็วๆเห็นปะ เห็นปะ ดีนะที่เป็นตัวอันเนี้ยถ้าเป็นตัวนี้นี่มึงลั่นแน่ล่ะมึงโดนแน่ล่ะ หนึ่งสองสามสี่ ประมาณอ่ะน่าจะประมาณนี่เลยแหละแปดตัวขึ้นเลยเมื่อกี้ ยังอยู่อ่ะ แต่ขอร้องล่ะ ดีๆเถอะ <coughs> มาสองตัว ถือว่าไม่ห่างกันมากมาอีก ต้องมาอีก เออเออ โซนขวาล่างเหมือนเดิมเลยนะครับ มา ดี ยังไม่ประติดประต่อกันมากยิ่งประติดประต่อกันมันจะสวยกว่านี้นะครับเพราะว่า มันจะไม่ต้องมาเหนื่อย มันติดกัน มาอีกดิ มาอีกดิเร็วๆเร็วๆนี่คือโอกาส นี่คือโอกาสขออีกตัวหนึ่ง ถ้าไม่ให้อีกตัวหนึ่งขอตัวแพงๆ โอ้ยตัวหนึ่งมันไม่ให้จริงครับ สวยแล้วแหละ เอ๊ะ สวยแล้วแหละโอเคได้คืนได้กำไรเรียบร้อยไปดีครับใครจะอยู่ก็อยู่ ใครจะอยู่ก็อยู่แล้วนาทีนี้คุณผู้ชม กลับมาได้พร้อมกำไรครับไปก่อนเจอกันคลิปหน้า วันนี้ได้แล้วเกือบหลับแต่กลับมาได้ เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ